สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยกับผมพักนรภัสสกุลทรงนะครับ วันนี้นะครับพักก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ และตอนนี้พักก็อยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยวนะครับ เป็นหมู่บ้านสองศาสนานั่นเองนะครับผม แล้วข้างในนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ตามพักไปชมเลยครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับพักก็อยู่กับประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวนะครับ ผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้พักก็อยากให้พี่หน่อยนะครับ เล่าถึงกลุ่มท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ผมว่ามีความเป็นมายังไงครับ
ที่อยู่เนี่ยน้ำบ้านน้ำเชี่ยวมาจากชื่อคลองนะคะเพราะคลองนี้ชื่อว่าคลองน้ำเชี่ยว
อ๋อครับผม
แล้วก็มีป่าเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยเป็นหลายๆหมื่นไร่นะคะแต่ว่าอ้
โอ
ยู่ในความครอบครองของบ้านน้ำเชี่ยว 2,000 กว่าไร่เรามีวิถีชีวิตซึ่งอาจจะเหมือนกับที่อื่นแต่แปลกกว่าที่อื่นก็คือเป็นชุมชนสองศาสนาแต่อยู่แล้วไม่ทะเลาะกัน และที่นี่จะเห็นมีจากเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลย
อืม
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเย็บงอบที่นี่นะคะเรามีให้ทำตังเมกรอบด้วย
อ๋อครับผม
ซึ่งเป็นไม้หวานเคยเห็นไหมคะ
อ๋อเคยทานครับ
นั่นแหละที่ข้างในเป็นรูๆมากินแล้วกรวบกรวบนี่แหละบ้านน้ำเชี่ยวเป็นผู้ผลิตขึ้นมานะคะ
อ๋อครับ แสดงว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ธรรมดาหรือเปล่าต้องลองมาเที่ยวเพราะบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ย
<laughs> ครับผม
ไม่เที่ยวไม่ได้แล้วอันนี้สโลแกนที่เราตั้งไว้
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งตัวอย่างนะครับที่หากใครได้มาลองสัมผัสและได้เรียนรู้ดูนะครับก็จะได้พบกับคุณค่าอีกมากมายนะครับที่ชาวบ้านนะครับได้มามอบให้เรานะครับผมและที่สำคัญนะครับหากผมมีโอกาสนะครับผมจะกลับมาอย่างที่นี่แน่นอนครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ